พี่รอดแล้วนะพี่รอดแล้ว
ไอพี่เต๋อยู่ไหน
อยู่กระลาดคาสิโนกูโดนอีกรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มันอยู่คาสิโนเหรอเข้าเมืองดิเข้าเมืองดิเข้าเมืองมาดิ
ไป
มาขับตามมาขับตามมา
นะครับขับดีๆนะครับ
ขับตามมาขับตามมาเข้าเมืองมาดิ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เป็นฟันปลานะฟันปลานะไม่เบิ้ลนะไม่เบิ้ล
กำลังเข้าเมืองเพื่อน
มึงจะไปซัดมันเหรอนี่คือจะไปซัดมันเหรอ
ใช่พี่อยู่ไหนพี่เซิร์ฟให้ผมรอไหมพี่
กูไปเลยไปด้วยดิมึงจะไปกันคนไม่คนทำไมวะ
พี่อยู่ไหนพี่เซิร์ฟตอนนี้พี่อยู่ไหน
ไปเอ็มเอาแล้วเอาแล้วอาการเริ่มมาอีกแล้ว
ใครชนกู
เบรกพี่พี่ไปทุกคนพี่กระตุ้นไปทุกคน
เบรกพี่อย่าเบรกพี่เหยียบแล้วพี่เหยียบ
มันโดนจับมันโดนจับ
โดนอีกละโอ้โหพี่เอ้ย
ไว้ไว้
เข้าลึกๆไม่
มึงอย่างอมนะมึงอุ้มไม่เอ๋อมึงอย่างอมนะขอร้องว่ะ เหี้ย
เราเยอะพี่เราเยอะพี่เซิร์ฟเราเยอะพี่
ไม่ค่อยจะด่าใครแต่พวกมึงนี่ของแท้ว่ะ
ไม่ได้นับคนแต่เยอะพี่มองจากสายตาพี่
30 บวกอ่ะ30 บวก
ขออนุญาตหยาบคายนะครับพี่
ประมาณ30เป๊ะ
ขออนุญาตหยาบคายนะแก๊งเนี่ย มันสุดเกินไป
เชิญนี้จะผ่อนรถทำไมวะ
มันไม่มาก็ไม่มามันเดิน
ไฟเอ็มอองอีกอะ
พี่เต๋ยังอยู่บ้านรอบมันออกนอกโรงพยาบาลหน่อย
พิงพูดไปครูพิง
โอ้กูมีฮาคิกูมีฮาคิกูมีฮาคิเพื่อนเดี๋ยวเอามัน
จอด
ลงซ่อมรถอยู่ในโรงพยาบาล
จอดอย่าเพิ่งไปที่รอจอดอย่าเพิ่งให้มันเห็นอย่าเพิ่งให้มันเห็น
แล้วว่าแล้วครับตัวช่วยเพื่อนนะครับ คนไล่เพื่อนต้องโดนเป็นปกติละ
รอเกี่ยวอ่ะมันมีตัวตามมาติอยู่แค่3-4 คันที่เห็นเนี่ย
เอาตัวหลุดดิมันก็มาได้
เนี่ยเดี๋ยวเรา
ไม่จานหลุดรถอ่ะ
พี่ตีอยู่ไหนพี่ตี
จานไปไหนอ่ะ
กูหลุดเหรอ
พี่ตีอยู่ไหนพี่ตี
จานกูหลุด
รถยังพี่ตี
จานกูวิ่งถึงวอย
ทำไมพวกเรา
วันนี้ขออุ้มหน่อยวะ
ไฮเวย์ตรง
มีข้างหลังมีข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
ให้เอามาดิพี่ใครอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า
นี่มาจอดรวมกันดิอ่อน
พวกกูอยู่ตรงไอ้เนี่ยเหินน่ะเลยเหินขนาดมานิดนึงอ่ะ
โอเคทีแรกนึกว่าน้อยเยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่
โรงพยาบาลทางลงใต้
ไอ้เหี้ยทีแรกใจผมก็แป้วเลยนะทีแรกมันน้อยนะ ได้อยู่อันนี้ให้อย่างนี้ได้อยู่
เราเยอะจัดเราเยอะจัด
มาดิมาดิเหี้ยไม่ได้เสียงวาหรอกกู
ไปเลยต่อเลยเถอะ
เหี้ยไทยแคสไอ้สัตว์
เราพี่ตีขึ้นรถแป๊บนึงพี่ผมทักหาพี่ตีละ
ไอ้ท้าย
โอเคโอเค
มีขนาดขนาดสันเลย
เหี้ยไทยแคสหนึ่งไอ้สัตว์เสียทหารไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงแคสอยู่คันไหน
เจ้ากรไปหนึ่ง
โอ้ยไทยมึงวัดจ้ะ
ไทยวาร์ปอยู่ไทยวาร์ปอยู่ ไทย
มาแล้วกูมาแล้ว
อะไรกันมาแล้ว
เพื่อนเราน่าจะลงท่อนะ เห็นล่าสุดน่าจะลงท่อ
มันเล่นลายท่อ
เอาใหม่รอใหม่เอาสวนมันดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ
พี่ผมบอกไว้ก่อนนะมันชอบเล่นลายท่อนะมันเล่นแต่ลายท่อนะพวกนะ เล่นแต่ลายท่อนะอยากช่วยเพื่อน
คนเยอะขนาดนี้มึงไปไม่เถอะไม่ต้องไปช่วยแล้วเพื่อนอ่ะ
สู้หมดอ่ะ
แลกเลย
แลกไปเลย
แลกมันเสียเยอะกว่าเราฟัง
ปัง
ประมาณ28คนดูด้วยสายตานะถ้าไม่มีใครนั่งสอง
เอามัน
นั่งสอง
ประมาณ
หยิบโยม
กูเข้าออกมาแล้วกูเข้าออกมาแล้ว
มันไม่ไหว
มาทางไฮเวย์พี่ติมาทางไฮเวย์
ไฮเวย์ตึกลุงพี่ตีไฮเวย์ตึกลุง
ไอ้เหี้ยกูมาเจอ
มาทางไฮเวย์
ตรงไหนพี่ไม่ติพูดพี่พูด
อยู่ไหน
เฮ้ยเด้ออาคีอาคีต่ออาคีเลือดดีๆนะน้อง
มีพี่มีได้พี่พี่ไหนพี่ติ
ลงมาไฮเวย์ตึกลุงพี่ตึกลุงไฮเวย์ตึกลุง
ไปไปตึกลุง กูมากูมาไปหลัง
ไหน นี่โอเคโอเคโอเคแล้ว
เอาบัง เดี๋ยวมันหนี ใครเป็นใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คันเหลืองตามไปไปใต้โรงพยาบาลใต้โรงพยาบาลไปใต้โรงพยาบาลไปใต้โรงพยาบาล
ใครเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ตามมาไปใต้โรงพยาบาล
มาอย่าไปตรงนั้นมึงกลับมา
ไฮเวย์
พอเหลืองพัง
พอเหลืองพอเหลืองพอเหลืองพังพอเหลืองพัง
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัว
เป็ดใครเป็นใครวะเนี่ย
บนทางขึ้นบนทางขึ้นไฮเวย์บนทางขึ้นไฮเวย์กูลงแล้วกูลงแล้วกูลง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 แล้วกูลงแล้ว
กูถอน
ลงกูเทเตอร์ลง
ไหนวะโดนตรงไหนวะเนี่ย
ตามมา
ที่วิ่งอ่ะ
มาหลัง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 มาเบิ้ม หลังมาเบิ้มแล้วลงมาแล้วก่อน
ไอ้ฟังกูฟังกูฟังกูลงนี่ลงตรงลานโล่งลานโล่งมึงเห็นรถกูเปล่าเห็นอันสามเปล่าเห็นอันสามไหม
6933กลางลาน
ทางอุโมงค์ลงทางอุโมงค์ทางอุโมงค์ที่เราเชื่อมัน
เกี่ยวไอ้ตาลงไอ้เกี่ยวไอ้เหี้ย
มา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 
เกี่ยว
เกี่ยวรถเกี่ยวรถ
ลงลงลงมึงลงได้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 
ยิงเลยยิงเปิดก่อนยิงเปิดก่อนเลย ยิงเปิดยิงเปิด
ตำรวจก็หยุดไม่อยู่จังหวะน่ะบอกเลย ตก ตกตกตก ตกตกตก ไอ้ห่านี่ ไอ้ห่า
กูบอกให้มึงนอนไอ้สัส
มึงอะนอนไอ้สัตว์แต่มึงอะจะได้นอนไอ้เหี้ย
เพื่อนดิโง่อีกทุบที่เฮียตีเพื่อนอ่ะทุบดิ
ตายตาย
ไปดิ
ตายไม่ตายไม่ตายเชียว
นอนเหรอเฮียนอน นอนดิ
ไอ้สัตว์ไม่แพ้มเหรอไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้ปัญญาอ่อน
เพื่อนกลางไฟดิ ผมตัวชุบไม่ได้นะ
ตายเฮียฉลาดรู้ฉลาดเก่งไอ้ควาย
ภาพแม่งอย่างเหี้ยเลย
ใครตายเด้งใครตายเด้งใครตายเด้ง
ไอสับตีเพื่อนตายไม่ช่วยพวกเหี้ยนี่นะ
กูชุบมาเต็ม
ไอ้ลิกมึงจะหนีไปไหนลิกไอ้ลิกลิกลิกไอ้เหี้ยลิกหนีไอ้เหี้ยลิกหนีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลิกหนีไอ้เหี้ยลิกหนีไอ้เหี้ยลิกหนี
มึงมากูเพื่อนมึงอย่าไปเจ้ามันไม่ไหวแล้ว
ขึ้นรถเร็ว
มึงจะหนีไหมพวกโจรมึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหมกูถามมึงจะหนีปะ
ตายตายเพื่อนดิโง่เหี้ย
มึงจะหนีปะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวดิมันจะขึ้นรถมันขึ้นรถมันเต็ม
ผมชุบน้าต่อไปเล่นไปเล่นผมเดี๋ยวผมชุบน้าต่อ
ไปเลยเล่น
รอตื่นนะรอตื่น
มีมีเปลี่ยนมีดมันชุบอยู่แบรี่ปิดแบรี่ปิด
มาดิมาดิตัวชุบอะ ชุบไหมเดี๋ยวชุบช่วยเบสให้
แบรี่บู
ช่วยเบสแล้วช่วยเบสให้
มันห้ามวาร์ปห้ามวาร์ป
เบสอยู่ชูเบสอยู่
ตายตายโง่ไอ้เหี้ย
ไปผมชุบเองผมชุบเอง
ชุบได้หมด
ไอ้เหี้ยสบายสบายสบาย
เราอยู่นอกวงตอนนั้น
โง่เหมือนเดิม
ไปด้วยไม่ไหวไม่ไหว
มีเวลาคิดอยู่พอได้
ศพเหลือป้ามาเอามาได้มาได้เอามาได้เอามาหนึ่งเอามาหนึ่ง
ไปเอง ตลกเนี่ยเอามา
ไม่เหลือแล้ว
ก็ต้องไปกับคนที่ไม่ได้อุ้มนะแล้วก็ไปเอารถ
ดำนี่ใครเนี่ย
ทันไอ้เหี้ย
เดินขวาขวา
อะไรบ้างเอาศพไปแล้วเดี๋ยวกูไล่ยิงเดี๋ยวกูไล่ยิงญาติมันเองเดี๋ยวกูไล่ยิงญาติมันเองเอาศพกูแล้วใช่ป่ะ มี
ลุย
ไปทางโรงพยาบาลดีกว่า
ได้เยอะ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 
ได้ได้ได้
ฟังกูใครที่ไม่ได้อุ้มมึงยิงญาติมึงไล่ยิงญาติมาดิมึงไล่กระทืบญาติมาดิ
เพื่อนลิฟต์หนีไปเพื่อนลิฟต์หนีไปพี่ผมช่วยอยู่ ผมตามหลังไปช่วยอยู่เพื่อนลิฟต์
ควรออกได้แล้วใครมีห่อออกเลยใครมีห่อหาทางออกเลย
ไหนบ้างไหนบ้าง
เท่าไหร่40
มันขับอย่างโง่
25ป่ะ
บังขับตรง
4 ทุ่ม 25
ส่งไปไม่ส่งไป
เพื่อนลิฟต์ไหวนะพี่ไหวนะเพื่อนลิฟต์
ไปไหนไอ้เหี้ยโง่
มันนี่
เอาดิเอาเหี้ยเอาเหี้ยไทยคานขาวดิไทยคานขาวมึงชนมาดิ
ขาวมันอุ้มศพ
มึงชนไทยคานขาวดิ
แคสนะเว้ยเตอร์แคส
เดี๋ยวไทยคานขาวดิ
แต่เมื่อกี้ปิดตัวชุบยากครับเพราะภาพมันไม่ตรงเมื่อกี้
อยู่กูอุ้มอยู่
มันเป็นรั้วเป็นอะไรหมดเลยอะ
ตาม
ปิดยาก
ตามมา
ดึงออกนอกเมืองอะ
ไปทางกระดาษกลาง
ขาวที่ละขาว
เฮ้ยฟังอย่านัวมึงฟังกูนะใครที่มีปืนแล้วไม่ได้อุ้มมึงไปไล่ยิงญาติมาดิหาตัวลูกมันเพิ่มอุ้มมันต่ออุ้มมันต่อมันซุนแล้วมันซุนแล้ว
พี่รถผมแดงแล้วแบบออกเร็วเกินไม่มีใคร
ไม่เป็นไรรอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงก็ยื้อไปดิยื้อไปไม่น้องไม่เป็นไรอย่างงอแงเล่นไปก่อน
พี่ก๊อต
บ้านพี่อลิฟอยู่ไหนอะ
ลิกมันขับ BM อยู่ตรงที่เดิม
สี่ทุ่ม25
ก็กลับมาพี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตได้ยินเลยปะเนี่ย พี่ก๊อตจอดพี่ก๊อตจอด
กูจอดอยู่เนี่ยกูขับ
นี่มากบสองมากบสองเห็นป่ะกบสองที่โดนไล่อะผมมาเทมา
พี่อลิฟลงน้ำเหรอพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียงใครพี่ชาลีฟเหรอ เสียงพี่ชาลีฟปะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มีใครโดนเปล่ามีใครโดนป่ะ
อยู่ตรงไหนตรงไหน
กลับไปเซตบ้านหน่อย